อุ๊งอิ๊งเผยภาพสุดอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตา 3 อดีตนายกรัฐมนตรี เมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สาวอุ๊งอิ๊งแพทองธาร บุตรสาวของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อครั้งแรก หลังไม่ได้เจอกันนานกว่า 9 เดือน เนื่องจากเหตุการณ์โควิด-19 ระบาด และตอนนี้เธอยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่ดูไบกับคุณพ่อ ซึ่งล่าสุดในวันที่ 24 ตุลาคม อุ๊งอิ๊งได้โพสต์รูปภาพ พร้อมร่วมโต๊ะอาหารกับ 3 อดีตนายกรัฐมนตรี ประกอบไปด้วย ทักษิณ ชินวัตร ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร และนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ พร้อมข้อความระบุว่า Family Dinner ออกมาทานข้าวเย็น ร้านโปรด นอกบ้านเป็นครั้งแรกตั้งแต่มาถึง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ